เมื่อในวันที่สามเด้อ มีหอนกันยังวะ ครั้งแรกในชีวิตเนี่ยที่เห็นเนี่ยมีหอนเนี่ย ฟูคักๆเลย
อ้าปากว่า
อ้าปากมาพอมังหันพระเงือกนา ตัวใดขอให้ปู่เข้าฝันลูกวันนี้ ลูกจะนอนภาวนา งกหัวใส่พร้อม ผู้ใดก็ย้ายลอยมาใส่ดากไม่หมอเด้อ กำลังเอาสามตัว ให้ถึงรางวัลที่หนึ่งนะปู่ลูกขอไปเฮ็ดเพียงเฮ็ดซ่าน
ยังงงอยู่เลยอ่ะสองคนที่อุ้มไป แล้วมีหงอน ไปชาวบ้านมันไปขด มาท่านเขานะคะ ตรงดินแดนศักดิ์สิทธิ์ นักเสี่ยงโชคเลยตาลุกวาวแห่มาส่องดูงูเขียวมีหงอน ถ่ายรูปเก็บเอาไว้นะคะเขาบอกว่างูตัวเนี้ยมันดูเชื่องนะไม่มีอาการร้ายแล้วก็จับได้ด้วยอีกโอ้สอบถามคนที่มาแสวงบุญนะคะเขาบอกว่าเห็นงูเขียวตัวนี้มีหงอนตกมาจากต้นประดู่ค่ะแล้วเลื้อยเข้ามาในสำนักของปู่เลยพากันมาดูบ้างก็ยกมือขึ้นหัวบางคนก็ขอพรหรือเลขเด็ดมีเสียงสาธุจากคนที่ศรัทธาอยู่เป็นระยะระยะเพราะเชื่อว่างูเขียวตัวนี้เป็นบริวารของพญานาคแน่ๆ
รูปหางรูปหางเขาขดหรือเป็นเป็นตัวเลขอะไร
แม้ตาดีจริงๆยังอ่านไปไม่ถึงตรงนั้นเลยเอ้ย